สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีนะคะ สูตรนะคะทำยังไงให้ ผิวใต้วงแขนผิวขาวกระจ่างใสไปค่อยๆผลัดเซลล์ผิวนะคะ จะเป็นไงไปชมกันได้เลยค่ะแต่ได้นี่เลยนะคะของ รี เอ็น Underarm Care White Secret Collagen Set นะคะทุกคนนี่นะคะจะมีปริมาณทั้งหมดอันนี้นะคะ อันนี้นะคะตอนขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสครับผิวนะคะทุกคนโดยใช้นี่นะคะรีอินแบบสครับนะคะ เราเรา เปิดอันนี้แล้วก็ บีบไปปริมาณหนึ่งนะคะแล้วหยดน้ำสองสามหยดแล้วก็มาวนที่มือแล้วก็สครับไปที่ผิวใต้วงแขนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วล้างออก หลังจากนั้นที่เราอาบน้ำเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็มาใช้นี่นะคะเซรั่มไว้นะคะ White Serum Secret นะคะทุกคน โยกลงไปที่สำลีแล้วเราก็มาเช็ดที่ผิวใต้วงแขนนะคะ เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปคือการบำรุงนะคะทุกคน เราก็ใช้ครีมนะคะทุกคน เทปริมาณ หนึ่งถึงสอง ปั๊มนะคะทุกคน แล้วก็ทาวนๆที่บริเวณผิวใต้รักแร้ไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้ได้เช้าแล้วก็เย็นนะคะ แต่หญิงแนะนำนะคะครีมตัวนี้ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอน แต่สครับนะคะ แนะนำให้สครับ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วน essence นะคะ ทาได้ก่อนที่จะทาครีมที่ใต้บำรุงใต้วงแขนนี่ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะทุกคน สามตัวอย่างนี้ดีมากๆเลยค่ะ มีส่วนผสมของธรรมชาตินะคะทำให้ผิวนุ่มกระจ่างใสนะคะ ผิวกระชับรูขุมขนเรียบเนียนกระจ่างใส และนี่นะคะหญิงแนะนำอย่างใครแบบว่าอ่าอยากใช้แบบพกพาหรือทดลองก่อนเป็นครีมนะคะ สามารถซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แบบซองนะคะ รีเอ็นนะคะทุกคนอ่าอันนี้มีปริมาณสิบกรัมนะคะ ในราคาหลักสิบนะคะ อยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากแบบใช้อย่างเดียวทดลองก่อนอันนี้ก็ดีมากๆนะคะ มีในเซเว่นส่วนอันนี้นะคะสามารถไปสั่งซื้อใน Facebook Page เขาได้นะคะ รีเอ็นนะคะทุกคน หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะทุกคน อย่าลืมไปซื้อไปตำกันนะคะ ของดีมากๆ ใช้ได้สำหรับผู้ชายผู้หญิงนะคะ แม้แต่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอ่อนโยนอย่างหญิงเนี่ยใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวคล้ำ แล้วก็กลับมาคล้ำดำเสียนะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ดูแลผิวใต้วงแขนผิวกระชับนะคะ ทุกคน ช่วยให้รูขุมขนที่เราแบบว่ามีขนหรือว่าเราเป็นขนตอขนคุดหรือชอบขอหรือดึงขนนะคะ ดีมากๆกลับมาให้ผิวกระชับนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กระดิ่งติ้งติ้งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะอยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย